สวัสดีครับผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ดี เอ็ม ซี Guide ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ ดี เอ็ม ซี วันนี้ผมองค์อาจธรรมนิธารับหน้าที่ดำเนินรายการครับคุณผู้ชมครับพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโยเจ้าวาดวัดพระธรรมกายนั้นท่านได้เมตตาให้วาทธรรมแล้วก็นำสู่การปฏิบัติของหมู่มวลพุทธบริษัทสี่ไว้ว่าพุทธบริษัทสี่นั้นต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวนะครับซึ่งวาทธรรมนี้นั้นก็จะนำสู่การสร้างบุญสร้างบารมีแล้วก็นำสู่การรวมพลังพุทธบริษัทสี่เพื่อกอบกู้และฟื้นฟูพระพุทธศาสนาครับเช่นเดียวกับกิจกรรมที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับของพี่น้องชาวพุทธในประเทศไทยร่วมด้วยพี่น้องชาวพุทธของเมียนมาซึ่งมีหัวใจรักและศรัทธาพระพุทธศาสนาอย่างยิ่งและน่าชื่นชมอนุโมทนาที่เราได้ติดตามกับภารกิจต่างๆเสมอมานะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีอีกวาระหนึ่งครับที่เราจะได้สนทนากันเรื่องนี้สืบเนื่องไปถึงกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นคืองานตักบาตรมิตรภาพ ไทย- พม่าซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่หนึ่งมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับที่จังหวัดระนองบริเวณถนนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาหน้าชุมชนเฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองจังหวัดระนองครับทางรายการได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่งนะครับจากพระอาจารย์ปรีดาธีรกุโลซึ่งพระอาจารย์ปฏิบัติศาสนกิจเป็นประธานสงฆ์ศูนย์กัลยาณมิตรแก้วระนองจังหวัดระนองให้ความเมตตาสนทนาธรรมในรายการร่วมด้วยคุณลลิตพัฒน์เจนจบในฐานะผู้ประสานงานมิตรภาพชาวพุทธ ไทย- พม่านะครับกราบนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ
อ่าเจริญพร
สวัสดีพี่ลีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องขออนุญาตกราบเรียนสัมภาษณ์พระอาจารย์ก่อนนะครับว่าสำหรับการตักบาตรมิตรภาพ ไทย- พม่าที่เกิดขึ้นอีกวาระหนึ่งในครั้งนี้นั้นมีที่มาและวัตถุประสงค์เป็นอย่างไรครับ
ก็ต้องขอเจริญพรไปยัง ผู้ชม ดี เอ็ม ซี ทั่วโลก
สาธุ
ก็สำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยก็สืบเนื่องมาจากปีก่อนๆมา ซึ่งเราก็ทำกันมาอย่างต่อเนื่องเลย ก็ จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยท่านดำริอยากจะให้รวมสงฆ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ แล้วก็ถึงรวมถึงชาวพุทธด้วย ในโอกาสที่เราจะเปิดอาเซียน หรือรวมที่เราได้ยินคำว่า เอ อี ซีแต่ว่า
ครับ
ในกิจกรรมที่จะเป็นการเชื่อมโยงชาวพุทธ ทั้งทั้ง เอ อี ซี หรือว่าทั้งอาเซียนของเราเนี่ยก็ทำกันมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะใน จังหวัดระนองของเราเนี่ยก็จะมีจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องก็คือตักบาตรมิตรภาพ ซึ่ง เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จัดกันไป แล้วก็มีชาวพุทธทั้งไทยและก็พม่าเนี่ยตื่นตัวมากเลย แล้วก็เกิดกิจกรรมสายสัมพันธ์ร่วมกัน จาก จากเดิมเนี่ยกิจกรรมเหล่านี้จะไม่ค่อยมี
ครับ
และพอจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อดำริเกิดขึ้น แล้วก็ลูกๆทั้งลูกพระธรรมด้วย แล้วก็ ทั้งฝั่งภาครัฐและภาคเอกชนก็ร่วมแรงร่วมใจกัน แล้วก็ทำกิจกรรมนี้ให้เกิดขึ้น ทีนี้ทางฝั่งพม่าเองเนี่ยเมื่อทราบข่าวนี้แล้ว เพราะว่าเรานิมนต์พระทางฝั่งพม่ามาด้วย
อ๋อครับ
อ่าแล้วก็ทางฝั่งไทยด้วย
เป็นการตักบาตรพุทธบุตรเอ่อสองประเทศเลยนะครับ
ตังบาท ใช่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 
ครับผม
ทีนี้พอกิจกรรมนี้ได้ประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวไปเนี่ยทางฝั่งพม่าที่อยู่ติดกับฝั่งไทยเนี่ยก็จะตื่นตัวมาก ก็จะ เตรียมข้าวสารอาหารแห้ง เราเห็นแล้วเราก็ชื่นใจปลื้มใจเลยทีเดียว แล้วก็โดยเฉพาะ ชาวพม่าที่มาทำงานในประเทศไทย
ครับ
ยิ่งทราบข่าวว่ามีโอ้กิจกรรมนี้เกิดขึ้นก็ต่างเตรียมตัวกันเลย เพราะฉะนั้นกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้ว ในวันที่หนึ่งมีนานี้
ครับ
ทีนี้ก็เลยมาเชิญชวน มาเชิญชวนแล้วก็ให้ชาวพุทธทั้งสองแผ่นดินเนี่ยมาร่วมแรงร่วมใจเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ให้ได้
สาธุครับ พระอาจารย์ครับการจัดงานตักบาตรพระในโครงการตักบาตรพระสองล้านรูปเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทุกวัดทั่วไทยในส่วนของจังหวัดระนองโดยคณะกัลยาณมิตรศูนย์ปฏิบัติธรรมหรือศูนย์กมิตรแก้วระนองก็เรียกว่าดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ใช่
นับเนื่องมาก็น่าจะประมาณสี่ปีที่ผ่านมาที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกวาระหนึ่งเนี่ยนะครับ
ใช่
พระอาจารย์ได้สัมผัสกับกระแสตอบรับหรือว่าพลังของหมู่มวลชาวพุทธที่นั่นอย่างไรบ้างครับ
คือชาวพุทธเนี่ยเรามีจุด จุดอ่อนอยู่นิดนึงก็คือว่า ในการรวมกันอย่างแท้จริงเนี่ยยังไม่เกิดขึ้น เราก็จะสังเกตเห็นในเมืองไทยเองก็ตาม หรือทางต่างประเทศเองก็ตามเนี่ยก็ก็จะใกล้เคียงกัน แต่ว่าเอาละเมื่อมีเราทราบเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ย เราก็เมื่อทำกิจกรรมอย่างนี้แล้วก็ทำจะทำต่อไปเรื่อยๆด้วยนะจะทำแบบต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเลย เมื่อหลังเพื่อทำกิจกรรมนี้เกิดขึ้นเมื่อชาวพุทธเกิดร่วมร่วมกันร่วมแรงร่วมใจ จัดกิจกรรมตักบาตรซึ่งเป็นกิจกรรมกลางๆ ทีนี้เนี่ยมีกระแสตอบรับมากขึ้นขนาดว่าเมื่อเราจัดฝั่งนี้แล้ว ในเวลาอันใกล้นี้ก็จะจัดที่ฝั่งพม่าด้วย หมายความว่าทำเป็นสองครั้งโดยฝั่งเราจัดเนี่ยโดยครั้งนี้เราเป็นเจ้าภาพ
อ๋อ
ร่วมแรงร่วมใจกันเราเป็นเจ้าภาพแล้วพอปลายปีนี้ ก็ฝั่งพม่าเนี่ยก็จะเป็นเจ้าภาพ
ครับ
แต่เราไปร่วม
อืม
นี่คือกระแสตอบรับที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริงเลย พอเราทำปั๊บ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เองก็ตามทางฝั่งพม่าเนี่ยเขาก็มาร่วมแล้วก็เกิดความว่าเออเนี่ยใช่เลยเราต้องกิจกรรมนี้แหละที่จะร่วมแรงร่วมใจกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้เนี่ยทั้งตัวเองก็จะได้สั่งสมบุญใหญ่เพราะว่าตักบาตรเป็นมหาสังฆทาน แล้วก็เป็นการรวมตัวกันชาวพุทธ ซึ่งจะเป็นการรองรับอาเซียนด้วยแล้วก็อันที่สามก็คือศาสนาของเรา ศาสนาของเราเนี่ยก็จะเกิดความเป็นปึกแผ่นแล้วการรวมกิจกรรมรวมกันทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้ ทั้งภาพทั้งภาพลักษณ์ในประเทศไทยหรือทั้งสองแผ่นดินเมื่อถ่ายทอดออกไปสู่สายตาชาวโลกเนี่ยก็จะมองเห็นแล้วว่าโอ้นี่แหละ ชาวพุทธของเราเนี่ยเป็นปึกแผ่นแล้วก็ แล้วก็จะทำให้พุทธศาสนาเราปักหลักมั่นคงต่อไป
ในฐานะที่พระอาจารย์ปฏิบัติศาสนกิจดูแลศูนย์กัลยาณมิตรที่ถือว่าเป็นดินแดนเชื่อมต่อ นะครับในส่วนของประเทศเพื่อนบ้านของเราก็คือทางเมียนมาพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ให้แนวทางหรือว่าหมู่คณะได้ยึดถือหลักอะไรบ้างในการที่จะ สร้างบารมีสั่งสมบุญแล้วก็ทำหน้าที่กัลยาณมิตรในดินแดนระนองครับพระอาจารย์ครับ
คือโดยส่วนตัวเองเนี่ย ลงไป ที่จังหวัดระนองแล้วก็ไปทำหน้าที่เนี่ยก็ยึดมั่นโดยตลอดเลยว่า คำที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านให้ไว้ว่าพุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว
ครับ
ทั้งเหล่ากัลยาณมิตรแล้วก็ภิกษุสงฆ์สามเณรที่ลงไปทำหน้าที่กันในการรวมชาวพุทธเนี่ยหรือรวมพุทธบริษัทสี่เนี่ยก็ทำตลอดเรื่อยมาทั้งทำกิจกรรมต่างๆเลยทั้งมีบวชพระบวชเณรรวมปฏิบัติธรรมอุบาสกอุบาสิกาซึ่งทำกันตลอดต่อเนื่อง
ครับ
แล้วก็เมื่อถึงกิจกรรมประจำปีก็ให้มีกิจกรรม ในในการตักบาตรมิตรภาพเนี่ยก็จะทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นกิจกรรมประจำปีที่ที่เป็นกิจกรรมหลัก
ครับ
ของของของการปฏิบัติศาสนกิจในครั้งนี้นะ
ครับกราบขอบพระคุณครับ ครับมาถึงผู้ประสานงานชาวพุทธเรียกว่ามิตรภาพทั้งไทยแล้วก็พม่าตอนนี้กลมเกลียวมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมต่อเนื่องมาตั้งแต่มีตักบาตรที่ระนอง
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่มีงานบุญที่ทวายจนกระทั่งธุดงค์ธรรมชัยที่พี่น้องเมียนมานั้นออกมากันอย่างหนาแน่นแล้วก็น่าชื่นชมมากในฐานะพี่ลีอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ในฐานะผู้ประสานงานด้วยมองว่าตอนนี้มิตรภาพของทั้งสองประเทศโดยเฉพาะหมู่มวลชาวพุทธเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะกระแสตอนตอบรับจากพี่น้องชาวพม่าดีมากๆเลยพอทราบข่าวนะคะว่าจะมีงานบุญในประเทศไทยนะคะตรงไหนเนี่ยเขาก็จะร่วมก็คือติดต่อกันนะคะว่าจะมีงานตักบาตรที่ตรงนี้ตรงนี้คือเป็นต่อยอดมาจากงานตักบาตรที่ทวายแล้วก็ท่านสยาดอพระอินทร์นะคะท่านก็เห็นการทำงานจริงของวัดเราของชาวพุทธไทยเราที่มีความ ตั้งใจที่จะฟื้นฟูพระพุทธศาสนาจริงๆในสองแผ่นดินเราเนี่ยค่ะท่านก็อยากจะร่วมมือกับวัดเราแล้วก็ชาวพุทธไทยเรามากขึ้นนะคะและครั้งนี้ค่ะที่ที่มีจัดตักบาตรที่จังหวัดระนองนะคะมิตรภาพไทยพม่าที่ระนองเนี่ยกระแสตอบรับนะคะคือโทรมาหาพี่ลีเนี่ยเยอะมากเลยอะค่ะ
ครับ
ทั้งที่ในปทุมธานีก็โทรมานะคะว่า
โอ้
เดี๋ยวจะจัดรถไปตักบาตรที่ระนองกันคือทราบข่าว เรายังไม่ได้แจ้งข่าวเขาเลยอะค่ะ
นี่คือหมายถึงว่าเป็นชาวพุทธที่ไม่ได้อยู่ฝั่งพม่าหรือระระนองนี่ปทุมธานีนี่ก็อยากจะไปร่วมงานด้วย
ไม่ไม่ ไม่ได้อยู่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาเขาทราบข่าวมาแล้วเอ้ยทราบได้ยังไงเขาบอกว่ามีพี่น้องชาวพม่าที่อยู่ระนองอะแจ้งข่าวเขามาแล้วก็แม้กระทั่งมหาชัยนะคะก็วันก่อนโทรไปหาเพื่อนที่มหาชัยชาวพม่าเนี่ยค่ะเขาบอกว่าทราบหรือเปล่ามีตักบาตรที่ที่ระนองนะไทยพม่าที่ระนองขนาดเรายังไม่ได้แจ้งข่าวเลยนะเขาทราบก่อนเราแล้วนะคะเขาบอกว่าเขาจะไปจัดตักบาตรที่ไปไปร่วมงานตักบาตรที่ที่ระนองกันนะคะ
ครับ อ๋อ อ๋อ ครับ
กระแสตอบรับตอนนี้ของกิจกรรมกิจกรรมชาวพุทธที่เมืองไทยเนี่ยดีมากๆเลยสำหรับชาวพม่าอยากจะมาร่วมกันนะคะทุกกิจกรรมแม้ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามจะไกลแค่ไหนอะค่ะคือเขาอยากจะมีส่วนร่วมอยากจะช่วยฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในเมืองไทยให้เจริญรุ่งเรืองเหมือนสมัยพุทธกาลร่วมกันสองแผ่นดินนะคะ
อืม อันนี้เป็นข้อคิดนะพี่ลีครับ
ค่ะ
เรานี่บางทีเราอยู่กรุงเทพหรือเราอยู่ปทุมธานีแต่บางทีจัดตักบาตรหรือว่าจัดงานบุญไกลๆบางทีเรารู้สึกว่า
ใช่ค่ะอืม ใช่ค่ะ
แม่ไกลจังเลยแต่วันนี้พี่น้องเมียนมานี่เป็นต้นบุญต้นแบบนะครับจะอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ว่าหัวใจนั้นอย่างน้อยไปถึงแล้วและหาวิธีการไปร่วมบุญกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือเขาระยะทางนี้ไม่ใช่อุปสรรคเลยอะค่ะอย่างเราเรายังไม่กล้าชวนเออมันไกลเขาหรือเปล่าอะไรพี่ยังยังคิดไม่กล้าชวนเขาเลยนะคะแต่เขากลับโทรมาบอกเราว่าเขาอยากจะไปตักบาตรที่มิตรภาพไทยพม่าที่ระนองก็แสดงว่าเขาอยากจะฟื้นฟูพระพุทธศาสนาจริงๆในประเทศไทยในแผ่นดินไทยอะค่ะ ก็ตอนนี้กระแสชาวพม่าดีมากๆก็อยากจะเชิญชวนชาวพุทธไทยเราอะค่ะมาเป็นต้นบุญต้นแบบให้มีความประทับใจความปลื้มร่วมกันสองแผ่นดินจริงๆให้เกิดขึ้นภาพภาพนี้พี่มั่นใจเลยว่าจะไม่ใช่เกิดขึ้นแค่ในสองแผ่นดินภาพนี้จะขยายไปสู่พี่น้องชาวพุทธอีกหลายแผ่นดินเลยค่ะในทั่วโลกเลยที่เขาอยากจะจัดกิจกรรมร่วมมือร่วมใจกันเป็นพี่น้องชาวพุทธกันจริงๆทั่วโลกเลยค่ะ
เรียกว่าเป็นต้นบุญต้นแบบนะครับ
ก็ เป็นต้นบุญต้นแบบเลยค่ะการจัดงานครั้งนี้ก็เลยอยากเชิญชวนนะคะและครั้งนี้ถ้าใครนะคะได้มาร่วมงานตักบาตรที่ระนองก็คือพี่อยากจะทำหน้าที่อะค่ะเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวพม่าพานำเที่ยวที่
ครับ
เมืองเกาะเต้าหรือที่ชาวไทยเรียกกันว่าเกาะสองอะค่ะ
อ๋อเหรอครับ
พาเที่ยวด้วยพาไปชม
โอ้เกาะสองนี่ตอนนั้นจำได้ว่าพี่ลีก็มีโอกาสแนะนำอยู่ในสกู๊ปพิเศษนะครับตอนที่รับบุญ
ใช่ <laughs>
วิสาขาด้วยโอ้สวยมากเลยนะครับพี่ลี
ค่ะ คือเกาะสองนี่นะคะมันไม่ใช่เกาะอย่างที่ชาวไทยเราคิดนะคะเป็นแผ่นดินใต้สุดของประเทศพม่าค่ะซึ่งเรียกว่าวิกตอเรียพอยต์ซึ่งตรงนี้นะคะมีทั้งบ่อน้ำพุร้อนมีทั้งน้ำตกมีทั้งทะเล คือพระพุทธศาสนานะคะชเวดากองมีวัดที่เจริญรุ่งเรืองมากเลยอะค่ะก็เดี๋ยวพี่จะทำหน้าที่ตรงนี้ค่ะจะได้เชื่อมสายสัมพันธ์ระหว่างสองแผ่นดินทั้งโปรโมทจังหวัดระนองด้วยแล้วก็เป็นไฮไลท์เรื่องกิจกรรมพุทธด้วยก็จะได้มีกิจกรรมทั้งบันเทิงแล้วก็บุญด้วยค่ะไปพร้อมๆกันเลย
ต้องถามประเด็นนี้หน่อยว่าไปเกาะสองเนี่ยเชื่อว่าคงไม่ใช่หมายมั่นว่าจะไปท่องเที่ยวกันอย่างเดียวหรอกแปลว่าตอนนี้การประสานงานมิตรภาพไทยพม่า
<laughs> อ๋อใช่ค่ะ
น่าจะมีสัญญาณที่ดีที่เกาะสองหรือเปล่าครับหรืออย่างไรที่จะเชื่อมโยงจากงานตักบาตรที่ระนองครั้งนี้ครับ
ก็ คือสัญที่พี่จะเล่าให้ฟังว่าทางท่านสยาดอพระอินทรญาณะนะคะเจ้าอาวาสเมียวมะยิงเง่จากทวายอะค่ะท่านเห็นการทำงานของวัดเรานะคะท่านก็ได้เชื่อมคือท่านมีตำแหน่งเป็น ประธานคณะสงฆ์ที่ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาของภาคใต้ตันเนตายีตะนาวศรีเนี่ยค่ะคือท่านก็จะมีเครือข่ายผู้นำในมลิตในเกาะสองและครั้งนี้ท่านก็เชื่อมอะค่ะท่านโกเคละท่อค่ะซึ่งเป็นผู้นำชาวพุทธที่อยู่เกาะสอง
ครับ อ๋อ
ที่จะเป็นเจ้าภาพที่จัดงานบุญที่ในเดือน ตุลาคมที่จะถึงพฤศจิกายน
พฤศจิกายนอ๋อที่เมื่อสักครู่พระอาจารย์เมตตาเกริ่นว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะมีการจัดตักบาตรที่เกาะสอง
ใช่ค่ะ
แห่งนี้ใช่ไหมครับก็คือช่วงวันที่สิบเอ็ด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเอ้ยวันที่สิบขอไปวันที่สิบพฤศจิกายน
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็คือช่วงช่วงปลายปลายปี
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือเหตุการณ์การเชื่อมประสานกันตรงนี้ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือท่านพระอินทร์ท่านก็ที่เราเรียกกันว่าพระอินทร์นะคะก็ท่านก็เชื่อมผู้นำชาวพุทธคนนี้มาแล้วก็มามารู้จักกับศูนย์จังหวัดระนองอะค่ะแล้วก็จับมือร่วมกันว่าครั้งนี้จัดตักบาตรที่ระนองวันที่หนึ่งมีนาคมท่านจะมาร่วมงานครั้งนี้แล้วก็ศึกษาดูงาน เพื่อที่จะไปจัดที่ประเทศพม่าที่เกาะสองอะค่ะ
วันที่สิบพฤศจิกายน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็ครั้งนี้ก็อยากจะให้พี่น้องชาวไทยเรามาเป็นต้นบุญต้นแบบกันเยอะๆเลยอะค่ะ
ครับ
เขาจะได้ประทับใจแล้วก็ปลื้มให้ภาพนี้เกิดขึ้นที่ที่พม่าแล้วก็ต่อยอดไปอีกหลายๆเมืองในพม่าค่ะ
โอ้ดีจังเลยครับดังนั้นต้องบอกว่าท่านใดถ้าไปร่วมบุญตักบาตรมิตรภาพไทยพม่าที่ระนองเนี่ยนะครับถ้าเจ้าของแผ่นดินเจ้าของพื้นที่นี่คือไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธอยู่แล้วนะครับเป็นงานบุญของท่านแต่ว่าจากทั่วประเทศหรือทั่วโลกถ้าได้มีส่วนร่วมไปตักบาตรหรือได้มีส่วนร่วมสนับสนุนเนี่ยถือว่าท่านกำลังเป็นต้นบุญต้นแบบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่กำลังจะเกิดภาพตักบาตรพระแต่ว่าเจ้าภาพจัดงานจะเป็นทางพี่น้องเมียนมาที่เกาะสองในวันที่สิบพฤศจิกายนด้วยพี่ลีมองว่าบุญนี้พิเศษอย่างไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ก็คือบุญต้นบุญนะคะต้นบุญเนี่ยพี่ชอบบุญอะไรที่เป็นต้นบุญเพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่าเราได้เป็น เหมือนเป็นกระแสเป็นคนแรกๆที่ทำให้ พระพุทธศาสนา ตอบในอนาคตต่อไปเนี่ยมีความสามัคคีแล้วก็งานบุญต่อไปต่อไปเรื่อยๆต้นบุญเนี่ยจะเป็นบุญผู้นำอะค่ะทุกภพทุกชาติเราไปที่ไหนนะคะเราทำอะไรเนี่ยจะประสบความสำเร็จมากอะค่ะทำอะไรก็ก็คือ มีความสำเร็จเนี่ยจะวิ่งเข้าหาเรามากเลยอะค่ะเป็นเป็นผู้นำไปทุกภพทุกชาติเลยอะค่ะ
คือ คือเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น เราได้มีส่วนร่วมในการเริ่มต้นและเป็นต้นบุญต้นแบบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราก็จะมีส่วนร่วมในทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอ๋อ
ใช่ค่ะ ก็เป็นเป็นบุญที่เป็นบุญที่เกิดขึ้นได้ยากแล้วเป็นบุญที่ เชื่อมสายสัมพันธ์เหมือนรวมพุทธบริษัทสี่ให้เป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านมีปโนปณิมโนปณิธานนะคะก็อยากให้ภาพนี้เกิดขึ้นจริงๆค่ะ
ครับขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุครับ
สาธุค่ะ
พระอาจารย์ครับ การตักบาตรครั้งนี้ ดังนั้นมิใช่เป็นเพียงเพื่อต้อนรับการเปิดประชาคมอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี ไม่ใช่เป็นไปเพื่อการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาเท่านั้น แต่ยังเป็นการสานสัมพันธ์ แล้วก็ถือว่าเป็นกิจกรรมร่วมกันของชาวพุทธทั้งไทยและพม่าด้วย
ใช่
พระอาจารย์มองว่าบุญกุศลที่จะเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพ ในการสนับสนุนโครงการหรือว่าได้ไปทำบุญตักบาตรครั้งนี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็สำหรับบุญในครั้งนี้เนี่ย ถ้าเรามองไปแล้วเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือชาวพุทธทางฝั่งพม่าเนี่ยเขาตื่นตัวกัน แต่ในฝั่งของไทยเนี่ยเราอาจจะ มีความคุ้นเคยเพราะพระเดชพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านดำริเรื่องตักบาตรมาหลายปี แต่ในครั้งนี้อยากให้มองว่าเออเนี่ยเป็นจังหวะเป็นบุญใหญ่ของเราที่จะเป็นต้นบุญต้นแบบอย่างที่โยมลลิพัฒน์ได้เล่าให้ฟัง เพราะว่าจากที่เราทำอย่างต่อเนื่องตรงนี้เนี่ยตอนนี้ขยายผลแล้ว ขยายไปยังฝั่งพม่าซึ่ง การตักบาตรที่ฝั่งพม่าอย่างเนี้ยแล้วครั้งนี้เนี่ยเป็นการนิมนต์ฝั่งไทยด้วย
อ๋อ
ในกิจกรรมข้างหน้าเนี้ย ซึ่งไม่เคยมีมาก่อน
หมายถึงว่าวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่จะมีตักบาตรที่เกาะสอง
ใช่
นิมนต์พุทธบุตรจากประเทศไทย
ใช่
เหมือนเหมือนมีการแบบผลัดเปลี่ยนกันเป็นเจ้าภาพนะครับเพราะว่าครั้งนี้ก็คือนิมนต์พระจากพม่ามาโดยไทยเป็นเจ้าภาพ
อ่าผลัดเปลี่ยนใช่ ใช่
ครั้งหน้าก็คือทางเมียนมาเป็นเจ้าภาพ
ใช่
แล้วก็นิมนต์พระจากฝั่งไทยไปเป็นเนื้อนาบุญนะครับ
ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในวันที่หนึ่งมีนาเนี่ยเป็นเป็นจุดที่สำคัญเลยที่เราชาวพุทธเนี่ยต้องมาร่วมแรงร่วมใจกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้า ผู้ชม ดี เอ็ม ซี ทั่วโลกถ้ามาเองได้ก็ขอเรียนเชิญให้มาร่วมมา มามาร่วมงานกันแล้วก็จะได้มาเอาบุญใหญ่กันแต่สำหรับท่านใดที่อาจจะมาไม่ได้ก็นอกจากร่วมแรงร่วมใจก็ร่วมปัจจัยกัน
อันนี้สำคัญทีเดียวนะครับ
สำคัญ
ปัจจัยนี้จะแปลเปลี่ยนไปเป็นอะไรอย่างไรบ้างครับพระอาจารย์ครับ
ปัจจัยนี้เนี่ยก็จะแปลเปลี่ยนเป็นปัจจัยที่จะถวายพระ
โอ้ยังไง
อ่าเป็นมหาสังฆทานก็จะถวายทุกรูปทุกองค์เลย
ครับ เป็นแก้วสารพัดนึกเลยนะครับ
ใช่ใช่เพราะว่าทางฝั่งพม่าเองเนี่ยพระภิกษุสงฆ์ท่านมาเนี่ยท่านต้องมาค้างคืนก่อน
โอ้นี่น่าปลื้มนะครับ เพราะว่าได้ปกติเราถวายปัจจัยเนี่ยได้ถึงพระเป็นพันๆรูปก็ว่าปลื้มแล้ว
ใช่ อืม
อันนี้คือได้ถวายไปถึงเรียกว่าพระที่มาจากพม่าด้วยซึ่งถ้าจะเดินทางไปนี่ก็คงจะ
ใช่ใช่
ต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้ปัจจัยกองทุนเยอะทีเดียว
โอ้ลำบากใช่
อันนี้เราถือว่าได้จะได้
ใช่ใช่
ถวายพระทั้งไทยและเมียนมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกว่า เมื่อท่านต้องมาก่อนเนี่ยเราก็ต้องเตรียมทั้งการต้อนรับอย่างดียิ่งเพราะว่าเราตั้งใจว่าจะสานสัมพันธ์ไทยพม่า ถ้าต้อนรับไม่ดีก็กลัวว่าจะจะไม่ใช่มิตรภาพอ่า <laughs> ก็เลยว่าก็ต้องอาศัยตรงนี้มากเลย เพราะว่าท่านมาก่อนนี้แล้วก็ต้องเตรียมที่หลับที่นอนเตรียมเสนาสนะน้ำปานะเตรียมเหมือนเราไปเตรียมกันต้อนรับพระธุดงค์นั่นเอง
นี่บุญจากการให้สถานที่นี่ว่าชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ปัจจัยตรงนี้เนี่ยก็จะมาส่วนสนับสนุนตรงนี้เลย
ครับ
แล้วก็รวมถึงเป็นค่ายานพาหนะ เพราะว่าภิกษุสงฆ์ที่นิมนต์มาเนี่ยก็มาทุกวัด ทุกรูปในจังหวัดระนอง ก็นิมนต์ทุกรูปเลย แต่บางรูปท่านอาจจะติดภารกิจ แต่เรานิมนต์ทั้งหมด รวมถึงจังหวัดใกล้เคียงทางชุมพรสุราษฎร์แล้วก็พังงาด้วย
ครับ อ๋อ
แล้วก็พระภิกษุสงฆ์ที่มาจากเกาะสองเนี่ย
ครับ
ท่านก็เมตตามา ซึ่งถ้าเราไปเห็นแล้วเนี่ยท่านเมตตาเรามากๆ เพราะว่าพื้นที่เนี่ยอยู่ห่างไกลกัน แล้วก็การเดินทางไม่ได้สะดวกสบายเหมือนบ้านเรา ถนนหนทางก็ยังยังไม่ราบเรียบ แต่ว่าท่านก็เมตตาว่าอ้าวละในในเมื่อเราจะทำกิจกรรมร่วมกัน ก็สร้างความร่วมแรงร่วมใจความสามัคคีร่วมกันเนี่ยก็เลย ก็เลยท่านก็เมตตามา เพราะฉะนั้นอยากให้มาร่วมกันสนับสนุนในครั้งนี้
ครับผม พี่ลีครับ ถ้าเกิดจะพูดถึงบุญพิเศษครั้งนี้อยากจะทิ้งท้ายไว้อย่างไรบ้างครับ
ก็ พี่อยากจะเชิญชวนชาวพุทธทั่วโลกอะค่ะก็อยากให้มามาทำหน้าที่ของ หน้าที่ของชาวพุทธที่แท้จริงซึ่งเรามาเป็นต้นบุญต้นแบบในกิจกรรมต่างๆไม่ไม่ไม่เฉพาะมิตรภาพไทยพม่านะคะกิจกรรมเดินธุดงค์หรือทุกกิจกรรมอะค่ะอยากให้ทำให้เต็มที่แล้วก็มาเป็นต้นบุญต้นแบบให้กับชาวพุทธทั่วโลกอะค่ะครั้งนี้ก็อย่าพลาดนะคะตักบาตรมิตรภาพไทยพม่าที่จังหวัดระนองอะค่ะอยากฝากทุกท่านให้มามาร่วมทั้งแรงปัจจัยแล้วก็ทำหน้าที่ด้วยอะค่ะก็ฝากไว้ทุกท่านเลยอะค่ะ
ครับ ครับผม
อนุโมทนาค่ะ
สาธุครับ
สาธุค่ะ
วันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับ ที่เมตตาสนทนาธรรมในรายการ กราบขอบพระคุณและกราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ
เชิญพร
ต้องอนุโมทนาบุญกับพี่ลีด้วยนะครับ กับหน้าที่สานสัมพันธ์มิตรภาพชาวพุทธไทยเมียนมาที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ สาธุ
สาธุครับ คุณผู้ชมครับที่ผ่านไปนั้นนะครับ พระอาจารย์ปรีดาธีระกุโล ประธานสงฆ์ศูนย์กัลยาณมิตรแก้วระนอง จังหวัดระนองนะครับ รวมถึงคุณลลิตพัฒน์เจนจบ ผู้ประสานงานมิตรภาพชาวพุทธไทยพม่า ให้ความเมตตาแล้วก็ให้เกียรติที่จะสนทนาในรายการนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ากิจกรรมครั้งนี้นั้นเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่นักนะครับ การที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนา ได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญกับเนื้อนาบุญจำนวนมากเป็นสังฆทานนั้น เป็นสิ่งที่ยากมากๆเลยนะครับ ที่จะเกิดขึ้น แต่สิ่งที่ยากมากไปกว่านั้นก็คือโอกาสที่เราจะได้ร่วมกันกอบกู้และฟื้นฟูพระพุทธศาสนา แล้วก็เป็นโอกาสที่เราจะได้รวมพลังสามัคคีของเหล่าพุทธบริษัทสี่ให้เป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว ท่านนอกจากเข้าไปเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์แล้ว ท่านยังเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์ด้วย ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นสิ่งที่ ไม่ทำไม่ได้นะครับต้องว่าอย่างนี้ท่านใดไปด้วยตัวเองนำกายของท่านหัวใจที่พองโตของท่านปัจจัยความพร้อมแรงกายแรงใจสติปัญญาไปร่วมด้วยช่วยกันท่านใดไปไม่ได้ก็ส่งใจส่งปัจจัยส่งพลังใจไปร่วมบุญกุศลกันนะครับสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ประสานงานของงานตักบาตรมิตรภาพ ไทย- พม่าซึ่งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่หนึ่งมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับในเวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปโดยศูนย์กลางพิธีนั้นจัดขึ้นณถนนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาหน้าชุมชนเฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองจังหวัดระนองนะครับจดหมายเลขโทรศัพท์ไว้เลยนะครับหมายเลขโทรศัพท์นี้สามารถติดต่อได้ทั้งการเป็นเจ้าภาพสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมรวมถึงกำหนดเดินทางหลังจากที่มาร่วมการตักบาตรด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้พี่ดีได้กล่าวว่าจะพาทุกท่านนะครับไปเยี่ยมเยือนดินแดนเกาะสองที่เมียนมานะครับแล้วก็จะได้มีโอกาสไปเชื่อมสัมพันธ์เติมเต็มพลังใจเพราะว่ากำลังจะมีงานบุญใหญ่นั่นคือการตักบาตรมิตรภาพพม่าไทยในช่วงเดือนพฤศจิกายนด้วยก็ถือว่าท่านก็ได้ไปเก็บเกี่ยวทั้งอารมณ์ดีอารมณ์เดียวอารมณ์สบายแล้วก็ไปเชื่อมประสานสัมพันธ์ของหมู่มวลชาวพุทธด้วยก็สามารถสอบถามข้อมูลได้เพิ่มเติมนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ แปด แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง นะครับอีกหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งนะครับคือ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม เก้า สาม เก้า สอง เก้า นะครับก็เรียนเชิญนะครับได้ร่วมบุญกุศลกันเพราะว่าเรานั้นเกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญและสร้างบารมีดังนั้นเมื่อเรามีโอกาสก็ทุ่มสุดฤทธิ์แล้วก็ทุ่มใจกันให้เต็มที่เต็มกำลังเพราะว่าเราทำให้กับพระพุทธศาสนาเราน้อมถวายแด่เนื้อนาบุญเราร่วมกันเชื่อมโยงประสานสัมพันธ์ชาวพุทธทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นบุญกุศลเป็นบารมีของเราเองนะครับแต่นั้นก็ขอเรียนเชิญพร้อมเพรียงกันที่จังหวัดระนองในวันที่หนึ่งมีนาคมที่จะถึงนี้นะครับทั้งหมดนี้คือรายการ ดี เอ็ม ซี Guide ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ ดี เอ็ม ซี นะครับผมองอาจธรรมนิธาและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ